สวัสดีปีใหม่ค่ะ ชาวลัคนากรกฎและชาวราศีกรกฎ ชาวลัคนากรกฎก็คือผู้ที่ผูกดวงด้วยวันและเวลาเกิดได้ลัคนากรกฎนะคะ แล้วก็ชาวราศีกรกฎก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กรกฎาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคม ทั้งสองกรณีนี้ดูคลิปนี้ลัคนาราศีกรกฎได้เลยค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าช่วงพยากรณ์ดาวประจำเดือนมกราคม 2564 นะคะ ก่อนอื่นเลยก็ขอสวัสดีปีใหม่และขออำนวยอวยพรให้คุณผู้ฟังอันเป็นที่รักของแอดมินนั้นประสบความสุขความเจริญ ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านไม่ว่าจะการงานการเงินและความรักนะคะ ขอให้ดีๆปังๆตลอดทั้งปีตลอดไปเลย สำหรับในเดือนมกราคมนี้ชาวกรกฎจะพบกับการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน อย่างแน่ๆเลยก็คือเรื่องของหุ้นส่วนเพื่อนร่วมงาน รวมถึงเรื่องงานที่มีความโดดเด่นออกมาอย่างเห็นได้ชัดในเดือนนี้ เนื่องจากดาวประจำเรือนการงานของคุณนั้นได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี เข้มแข็งอยู่ในจุดยืนนี้ไปจนถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์ เดินดี เดินหนักแน่นมั่นคง เดินไม่วิปริต เดินไม่ผิดปกติ ดังนั้นหน้าที่การงานในเดือนนี้จะค่อยๆดีขึ้นแน่นอน และจะดียาวไปจนถึงกลางเดือนหลังกุมภาพันธ์กันเลยทีเดียว บางคนงานหนักเนาะ บางคนงานเหนื่อย แต่ว่าผลตอบแทนจะได้กลับมาเช่นกัน หลายคนอาจจะพบเจอเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงาน หรือว่าค้าขายไม่ค่อยดีในระยะนี้ แต่เดี๋ยวเดือนมกราคมมันจะค่อยๆฟื้นตัวมา คนตกงาน คนย้ายงาน คนเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางก็จะมีข่าวดีมาอยู่เรื่อยๆนะคะ คนค้าขายช่วงเวลาต่อจากนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะขายของดีขึ้นคึกคักขึ้น มองเห็นลู่ทางว่าจะเอาอะไรมาขาย จะเอาอะไรมาทำได้ง่ายขึ้น ในเรื่องของการเงิน ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณได้แก่ดาวพระอาทิตย์ การเงินนี่มีขลุกขลักติดขัดนิดหน่อยช่วงประมาณ ตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมา มันยาวมาจนถึงวันที่ 13 มกราคมนะคะ มันมีอุปสรรค มันอาจจะได้รับเงินล่าช้า มันอาจจะได้รับเงินที่เคยตกลงสัญญากันไว้เนี่ย ได้ไม่เต็มหน่วย ดึงชง ตีเช็คเด้ง อะไรในทำนองนี้ แต่ช่วงนี้โชคลาภมีไหม ยังมีมาเรื่อยๆ ให้ลองหาสิ่งใหม่ๆ คนใหม่ๆ หรือคนอายุน้อยกว่าเขาจะนำพาโชคลาภมาให้ค่ะ เอาอย่างนี้นะคะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 เนี่ย เรื่องเสี่ยงโชคเนี่ย ไม่เอานะคะ มันจะไม่มี คือวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 เนี่ยมันโอเค มันมีโชคลาภ แต่ว่าหลังจากวันที่ 5 ไปคือวันที่ 6 ถึงวันที่ 29 เนี่ย มันมีอุปสรรค เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ คือสมมติว่าไปเสี่ยงโชคกำลังจะได้ไม่ได้ หรือว่าไปถูกหวยแล้วเขาไม่จ่ายอะไรในทำนองเนี้ยค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นช่วง 6-29 เนี่ยไม่เสี่ยงโชคนะคะ แอดมินลองเอาดาว2ดวงก็คือดาวการเงินและดาวโชคลาภมาผสมให้ชาวลัคนาราศีกรกฎจะได้ฟังง่ายๆขึ้น มาผสมกันแล้วให้น้ำหนักมันเป็นอย่างนี้นะคะ ลองค่อยๆเรียบเรียงแล้วก็ฟังดีๆ โชคลาภเสี่ยงได้ 1-5 เงินทองไม่ค่อยดีไม่เป็นดังใจ 1-16 โชคลาภไม่ค่อยดี 6-29 แต่เงินทองเริ่มกลับมาสดใส 14 มกราคมยันสิ้นเดือน เห็นไหมคะ มันควบคู่กัน เพราะฉะนั้นเราจะแบบว่าโหแอดมินทายว่าโชคลาภไม่ดีอะก็การเงินมันเข้ามาไง ทำงานมันจะมีเงินเข้ามา เงินทองนี่นะ มันไม่ได้เข้ามาแบบว่า งานประจำอย่างเดียวนะ มันจะมีโอกาสที่จะได้เงินจากคนรักคู่ครองหรือแม้แต่หุ้นส่วนเนี่ยเนาะ นำเรื่องโน้นเรื่องนี้นำงานนำการติดต่อสื่อสารประสานงานให้ บางคนขายของให้ก็มี คือทุกอย่างเนี่ยมันมีการตอบแทนออกมาเป็นผลกำไรตอบแทนออกมาในรูปของเงินทองอย่างนั้นเลยนะ มันทำนายได้ แล้วโชคลาภอีกรอบหนึ่งที่จะมีก็คือหลังวันที่ 29 ก็คือวันที่ 30 เนี่ยยาวไปถึง 23 กุมภาพันธ์ รอบนี้ก็มาจากทางคนรักคู่ครองอีกเหมือนกัน เพราะหุ้นส่วนอีกเหมือนกัน คือดาวเจ้าเรือนความรักคู่ครองกับดาวหุ้นส่วนเพื่อร่วมงานเนี่ยดาวเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นมันสามารถทำนายได้เป็น2แบบเนาะ ก็เวลาแอดมินพูดว่ามาจากคนรักคู่ครองหุ้นส่วนต้องรู้นะคะ บางคนไม่มีคนรักฉันจะไปจากไหนอะเพื่อนร่วมงานเช่นกัน ทางด้านของความรักนั้น คนโสดอาจจะโสดต่อยาวๆไปอีกสักหน่อย คือมันอารมณ์มันจะเป็นแบบว่าไม่เราก็เขาที่เข้ามาคุยกันแล้วยังรู้สึกไม่พอใจ ยังรู้สึกไม่พอดี เสาเป็นเกษตราธิบดีไง เล็งลัคนาคุณอยู่ผลพวงที่ได้อาจจะทำให้แต่งงานช้าลง ตกลงปรงใจช้าลง พบเจอใครในระยะนี้ถ้าสมมติพึงใจก็จะได้คนที่แบบอาจจะแก่คราวพ่อหรือแก่กว่ามากๆไปเลย แก่คราวแม่อะไรในทำนองนี้ แต่ในส่วนที่ดีคือความรักของคุณจะค่อนข้างมีความมั่นคงสูงคู่ครองของคุณจะเป็นคนที่คอยค้ำจุนช่วยเหลือทั้งตัวคุณแล้วก็ครอบครัวของคุณด้วย เพียงแต่ว่าชาวกรกฎที่มีคู่นั้นดวงชะตาคุณนั้นพระเสาร์เล็งลักก็ให้ผลแตกต่างไป เพราะว่าพระเสาร์นั้นทำให้เจ้าชะตานั้นขี้วิตกขี้กังวล ย้ำคิดย้ำทำ เสาเล็งลักแบบนี้ ถ้าไม่คู่ครองก็เป็นตัวเจ้าชะตาเองนะคะ ที่ชอบหาเรื่อง แล้วความวิตกกังวลของเสาเล็งลักที่อยู่ในตัวคุณนั้นน่ะ ก็จะทำให้มันระเบิดออกมา ทำให้เกิดการทะเลาะกัน ทำให้ฟางเส้นสุดท้ายมันขาด แต่พอช่วงหลังวันที่ 14 พระอาทิตย์เข้าร่วมอยู่ในภพเดียวกับพระเสาร์ ช่วงนั้นเสาร์จะพอลดความรุนแรงของพระอาทิตย์ได้อยู่ เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเสาร์ลดความรุนแรง ช่วงนั้นพระเสาร์จะลดความรุนแรงลงไปได้ เพราะว่าพระอาทิตย์นั้นเหนือกว่า พระอาทิตย์มีแสงในตัวเองก็จะบดบังแสงของดาวเสาร์ลงไปได้ ก็จะบดบังลงไปได้ แต่ว่าความเจ้าอารมณ์ ความปากไม่ค่อยดี ความเป็นพระอาทิตย์มันก็มีเยอะไง ก็จะสามารถที่จะไปทำให้เกิดเรื่องราวในชีวิตคู่ ทำให้เกิดความกระทบกระทั่งกัน อารมณ์ตัวเองเนี่ยจะต้องจัดการให้ดีนะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์กลุ่มร่วมกับดาวพุธซึ่งลอยอยู่ก่อนแล้วตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคม การพูดจาระยะนั้นน่ะ หรือความคิดระยะนั้นของคุณน่ะค่อนข้างที่จะออกแนวประชดประชันอีกฝ่าย จริงๆพระอาทิตย์กับพุธนั้นอยู่ด้วยกันค่อนข้างดีนะคะ แต่มันมีปัญหาก็คือพุธในเดือนมกราเหมือนไม่ค่อยเป็นใจ เขาเดินวิปริตผิดปกติตั้งแต่หลังวันที่ 15 ดังนั้นชาวกรกฎคุณต้องตั้งสติดีๆ เดาได้ใช่ไหมคะ แอดมินจะบอกให้ไปทำสมาธิปฏิบัติบูชาภาวนาบูชาไปทำบุญทำทาน หรือเบื่อหน่ายหน่อยๆก็ไปจิ้มเอาเลือดออกบริจาคผู้คน นะคะ ไม่มีบริจาคทานใด สูงค่าไปกว่าบริจาคเลือดเนื้อช่วยคนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ หากไปทำแล้วแอดมินก็ขออนุโมทนาด้วย หากไปทำแล้วทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น ตัวเองเย็นขึ้น ก็ขอให้ลองไปทำดู เวลาที่จิตใจเราขุ่นมัวนะคะ ไม่มีอะไรที่ทำให้จิตใจเรากลับมาใสได้เร็วเท่ากับการปฏิบัติ บูชาภาวนาบูชาทำบุญทำทานอย่างที่แอดมินบอกอีกแล้ว ความอึมครึมในใจที่ดาวมาชุมนุมกันอยู่ในเรือนปัตตานีของคุณเนี่ยทำให้ชีวิตคุณวุ่นวายอย่างแน่นอน เสาร์ทำให้บางคนวุ่นวายอยู่กับเรื่องของคนรักคู่ครองคือไม่ไปวุ่นวายเรื่องอื่นเลย วุ่นวายอยู่กับเรื่องนี้ บางคนไปวุ่นวายอยู่กับหุ้นส่วน ไปยุ่งกับเรื่องของเขา ส่วนดาวมากมายที่อยู่ในภพนั้นพอดิบพอดีในเดือนนี้ก็ยิ่งทำให้เรื่องวุ่นวายทั้งหลายมันมากขึ้นไปอีก เปรียบประดุจว่าคุณอยู่คอนโดเงียบๆสงบสงบอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอยู่บ้านของเราอย่างสงบเงียบ แล้วก็มีคนเข้ามาเต็มเลยโดยที่ไม่เคาะประตูด้วยซ้ำ บางคนก็ไม่ได้เป็นมิตรกันมองหน้าก็เกลียดกันแล้ว ยังเดินเข้ามาแล้วขอพักชั่วคราว เห็นไหมคะ คุณก็น้ำท่วมปาก ถามว่ามีเรื่องกันไหม โอเค ยกพวกตีกันแน่นอน อึดอัดมีแน่ รำคาญมีแน่ วุ่นวายใจแน่ เบื่อหน่ายตัวเองแน่ๆ พานคนรอบข้างเหรอ ยักไหล่แน่นอน ลักษณะนิสัยดาวเสาร์ จำนาน นิสัยพระอาทิตย์ร้อนรนผงผาง นิสัยพุธซึ่งเดินถอยหลังเดินไม่ค่อยปกติ ปากเสียวาจาไม่ค่อยดี สุขเข้ามาปะปนคราวนี้บันเทิงเลย จับคู่กันคู่ไหนเป็นมิตรกับกันคู่ไหนเป็นศัตรูกันตีกันอยู่ในเรือนปัตตานีของคุณ ดังนั้นท่องไว้นะคะ กรกฎแอดมินจะให้คาถาหนึ่งคาถาที่แอดมินจะให้เนี่ยเป็นคาถาที่บริหารความคิดเรา คลายเพราะคิดจบ สงบเพราะคิดวาง สว่างเพราะคิดเป็น ร่มเย็นเพราะคิดดี เห็นไหมคะ ถ้าจิตใจเราสบาย ดาวจะวุ่นวายชุมนุมสามัคคีกันแค่ไหน เราก็จะสงบจิตใจเราก็จะร่มเย็น แอดมินบอกเสมอว่าดาวจะเข้าเมื่อไหร่ และดาวจะออกเมื่อไหร่นะคะ ไม่มีอะไรอยู่กับชาวกรกฎตลอดกาลแม้แต่ดาวก็เช่นกัน ดาวบางดวงที่ทำให้กรกฎร้อนรนนั้นเข้ามาไม่นานค่ะ เดี๋ยวก็ออกไป มีเพียงดาวเสาร์ที่หากดาวพื้นดวงของคุณตั้งรับไม่ดี เรื่องของคู่ครองหุ้นส่วนคนรักก็จะลำบากหน่อย ก็จะไม่ใช่2ปีที่ดี แน่นอนของคนที่มีคนรักมีคู่ครอง บางคนสุดมือสอยก็ต้องปล่อยมือไปในระยะนี้เพียงแต่ว่าจะเกิดในช่วงใดเท่านั้นสำหรับสุขภาพนั้นอาจจะเป็นไข้ปวดหัวตัวร้อนเพราะดาวพระอาทิตย์เข้าสู่เรือนร้าย มีดาว6กุมร่วมกันในครึ่งเดือนแรก ก็ระมัดระวังเรื่องปวดหัวตัวร้อนภูมิแพ้อากาศ เรื่องระบบขับถ่ายคุณผู้หญิงระวังเรื่องกระเพาะปัสสาวะอักเสบคุณผู้ชายดูแลเรื่องต่อมลูกหมากนะคะ ดูแลตัวเองกันดีๆนะคะ ชาวกรกฎแอดมินเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่อยากเป็นกำลังใจสนับสนุนให้แอดมินทำช่องนี้ต่อไป ขอได้โปรดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้แอดมินได้ทำวันนี้มีเรื่องเล่าต่อไปเรื่อยๆ และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ขณะ